สวัสดีค่ะ วันนี้วีวีนิวจะพามาส่องวาร์ปคนเก่ง ไดมอนด์หมอลำฮอตวัย 20 ทายาทไหมไทยหัวใจศิลป์ ถือได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการเพลงที่หลายคนจับตามองมากสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรพระเอกหมอลำที่กำลังร่วมงานกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งนอกจากน้องจะมีความสามารถโดดเด่นแล้ว ไดมอนด์ยังมีเสน่ห์ที่มัดใจแฟนๆ จนได้รับกำลังใจท่วมท้นทุกครั้งที่น้องขึ้นเวที โดยไดมอนด์ฤทธิไกร เป็นนักแสดงหมอลำที่เพิ่งอายุแค่ 20 เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมนี้เองนะคะ ซึ่งไดมอนด์เป็นลูกชายของพ่อไหมไทยหัวใจศิลป์หมอลำรุ่นใหญ่ หรือชื่อจริงมนชัยรักษาชาติ เจ้าของเพลงฮิต ที่ฟังแล้วก็ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่าวีวีนิวเองก็ชอบฟังนะคะสำหรับเพลงนี้ คนอ่อนไหวกำลังใจสำคัญที่สุดนั่นเอง และเพลงที่สองที่ดังมาก ฟังไม่เบื่อเหมือนกันนะคะ ฟังเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นสำหรับเพลงนี้เสียงแคนจากแมนชั่น และมักจะเผยความน่ารักของคุณพ่อใน Facebook บ่อยๆนะคะ ใน Facebook ของน้องก็จะเผยความน่ารักของคุณพ่อไหมไทยออกมาบ่อยๆนะคะ ทำคอนเทนต์ด้วยกันก็จะมีคุณพ่อบางคอนเทนต์นะคะ และนอกจากการทำงานปัจจุบันแล้ว น้องไดมอนด์ปัจจุบันก็ทำงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นนักร้องในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจนะคะ โจยมนินทร์ นามวงศา ไดมอนด์ก็ได้เผยล่าสุดก็ได้เผยในโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองว่าตัวเองนะคะกำลังศึกษาอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนอกจากการแสดงของไดมอนด์ที่เวทีและก็ ที่เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว เขาก็ยังมีช่องนะคะ ช่อง YouTube เป็นของตัวเอง นั่นก็คือช่องไดมอนด์ลำเพลิน Official นั่นเอง ที่เขามีคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบให้แฟนๆติดตาม ทั้งไลฟ์สไตล์นะคะ ไลฟ์สไตล์ของน้องก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแนวลูกทุ่งอินดี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ นอกจากไลฟ์สไตล์ของน้องที่เอามาลงใน YouTube แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงบนเวที จนยอดติดตามเข้าสู่หลักหมื่นนะคะ ด้วยความสามารถในการร้องและการแสดงที่ทำให้เขาได้แรงสนับสนุนจากแฟนๆนะคะ ถล่มทลายแล้วการเติบโตของไดมอนด์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียว เพราะปัจจุบันนี้ หลายๆนักแสดงหลายๆนักร้องหมอลำก็ได้เติบโตเป็นศิลปินที่มีเพลงของตัวเองและเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ นักร้องหมอลำ ใครๆก็ฟังได้นะคะ ฟังสนุก ก็เลยกลายเป็นที่ติดอกติดใจของแฟนๆ ทั่วประเทศ น้องไดมอนด์ก็ยังได้แสดงนะคะ มีงานแสดงภาพยนตร์และซีรีส์ กำลังจะมีหรือไม่มีก็ต้องไปลุ้นต่อไป ซึ่งเราก็ต้องติดตามว่าเขาจะมีอะไรให้เราติดตามบ้าง และก็ล่าสุดนะคะ น้องไดมอนด์ ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวที่น่าภูมิใจ อย่างการได้มีรถเป็นของตัวเองจนแฟนๆมาคอมเมนต์ล้นหลามทะลุข้อความเช่นเดียวกับเพื่อนศิลปินในวงการของน้อง โดยน้องไดมอนด์ก็ได้โพสต์รูปรถใหม่พร้อมแคปชั่นว่า วันที่ 6 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2566 Congratulations to me พร้อมเปิดป้ายทะเบียนแดงจนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ล้นหลาม มากกว่าพันข้อความไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรถป้ายแดงของน้องที่ได้โพสต์ลงและในบรรดาคนในวงการที่มาคอมเมนต์ก็จะมีบอสโจยมนินทร์นามวงศา เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ยินดีด้วยนะพี่ไดมอนด์เฮงเฮงปังปังเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง และไดมอนด์ก็ได้ตอบกลับว่าขอบคุณครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็มีขึ้นมาอีกนะคะว่าคอมเมนต์จากแฟนเพจท่านหนึ่ง ไดมอนด์ฤทธิไกรป้าขอแสดงความยินดีกับน้องม่อนครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆเส้นทาง และโชคดีตลอดทางครับ หลายๆคอมเมนต์ก็แสดงความยินดีกับน้องนะคะ ซึ่งปัจจุบันนอกจากการแสดงของน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่ entertainment หน้าเวทีเก่งเก่งเหมือนกันนะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เพราะว่าน้องก็เป็นลูกของนักร้องอย่างไหมไทยหัวใจศิลป์ เขาก็มีและในไอ YouTube นะคะ ใน YouTube น้องไดมอนด์ลำเพลิน Official เขาก็มีคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบให้แฟนๆติดตาม ทั้งไลฟ์สไตล์และการร้องเพลงบนเวที ชอบน้องก็อย่าลืมติดตามน้องนะคะ ติดตามน้องทางช่อง YouTube ซึ่งน้องก็จะปล่อยออกมาปล่อยคอนเทนต์ที่หลากหลายออกมาบ่อยๆ อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง วี วี่ News ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องที่ได้ออกรถป้ายแดง มีรถเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะคะ และต่อไปนะคะ ในอนาคตก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็เพราะว่าน้องอายุยังน้อยอยู่นะคะ น้องยังไปได้อีกไกล หรือประสบผลสำเร็จในด้านการเรียนควบคู่ไปด้วยนะคะ ขอให้น้องไดมอนด์เฮงเฮงปังปังค่ะ